อยู่คนเดียวก็เหงา ไปดาวเสาร์ก็ไม่มีออกซิเจน อากาศยิ่ง
สภาพแวดล้อมในอำเภอเชียงของเป็นอย่างไรบ้างคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ
ฝุ่นควันเยอะมากเลยค่ะ
ขยะเกลื่อนเต็มท้องถนนเลยค่ะ
คงถึงเวลา
แล้วปัญหาที่พบเจอเกิดจากอะไรบ้างคะ
เกิดจากการกระทำของมนุษย์เราเองค่ะ
เกิดจากการเผาป่าเพื่อการเกษตรค่ะ
เกิดจากความมักง่ายของคนในพื้นที่ค่ะ
เอะแล้วแบบนี้เราจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงนะ สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
CKW Love Green
CKW Love Green พี่นุ่มนิ่มค่ะ
พี่เฟิร์นค่ะ
พี่บิกกี้ครับ
จากสถานการณ์ข้างต้นจะเห็นได้ว่าโลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาภาวะโลกร้อนหรือ global warming แสดงให้เห็นถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะในปีนี้โลกของเราจะเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนีโญส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น
ปัญหาเหล่านี้เกิดจากการทำกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเผาเพื่อทำการเกษตร การผลิตในภาคอุตสาหกรรม การบริโภคสินค้าเกินความจำเป็น รวมไปถึงการจัดการขยะที่ไม่ถูกวิธี
โรงเรียนของเราได้เล็งเห็นถึงผลกระทบดังกล่าว จึงเข้าร่วมโครงการคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานในสถานศึกษา ร่วมกับกฟผ.และส่งเสริมกลยุทธ์ 3 อ ได้แก่
ออุปกรณ์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากไฟเบอร์ 5 สูงสุด 3 ดาว ออาคารบริหารจัดการอาคารให้เอื้อต่อการประหยัดพลังงาน ออุปนิสัยประหยัดพลังงาน ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้สูงขึ้น โดยทุก 1 องศาที่ปรับขึ้นจะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ถึง 10%
และนอกจากนี้เรายังมีการรณรงค์คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ขยายผลสู่ชุมชน ผ่านกิจกรรม เชียงของเรนเจอร์จูเนียร์ภายใต้โครงการชุมชนพิวัตรร่วมกับน้องๆในเครือข่าย และเมื่อเราจัดการกับขยะเหล่านั้นอย่างถูกวิธีแล้ว ขยะทั่วไปก็จะลดลง ลดการเผา และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้
ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงรายได้พบเจอกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นจำนวนมาก จึงจัดกิจกรรมปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วมกับกฟผ.ณ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำริน อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ซึ่งต้นไม้หนึ่งต้นสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 9-15 กิโลกรัมต่อปี
สอดรับนโยบายของกฟผ.เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายใต้แนวคิด EGAT Carbon Neutrality ภายในปีค.ศ. 2050 ตามข้อตกลงปารีส
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือปัญหาระดับโลกที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันแก้ไข เพื่อเราเพื่อโลกเริ่มที่ตัวเราสวัสดีค่ะ
เพื่อเราเพื่อโลกเริ่มที่ตัวเราสวัสดี
1 บวก 1เท่ากับล้านฉันและเธอสร้างความฝันของขวัญให้ธรรมชาติ แค่ปลูกต้นไม้คนละต้น ประโยชน์ส่งถึงชีวิตอีกนับล้าน